คลิปนี้นะก็จะมาที่เคยสัญญาให้ไว้กับเพื่อนๆนะว่าถ้าเพื่อนๆช่วยกดไลค์ครบหนึ่งร้อยไลค์นะครับผม ผมก็จะมาหักเนื้อพระ เนื้อขาวองค์นี้นะครับจะมาหักให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะครับ สวัสดีครับเรากลับมาเจอนะครับก็ช่อง สตร๊องเกอร์ นะก็กลับมาแล้ว <laughs> หลังจากไปทำภารกิจนะครับต่อเติมบ้านใหม่ซ่อมบ้านเก่านะผมใช้เวลาหลายเดือนเลยครับผมเพิ่งจะมีเวลาว่างวันนี้นะครับวันนี้ก็เลยจะมาทำตามสัญญานะครับผมที่ได้ให้สัญญาไว้กับเพื่อนๆนะว่าถ้าช่วยกดไลค์คลิปนี้นะพระเนื้อขาวนะผมที่ผมเอาไปเทียบของของแท้กับของเลียนแบบให้ชมกันนะถ้าใครกดครบหนึ่งร้อยไลค์นะครับผมก็ผมก็จะมาหักเนื้อพระของพระเลียนแบบให้ชมนะว่าในพระเลียนแบบ คือเขาใช้มวลสารอะไรทำไมมันถึง ออกมาและใกล้เคียงกับของแท้มากนะครับดูภายนอกนี่แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับผม ขนาดลงกล้อง หนึ่งพัน เอ็กซ์ ก็ยัง มันก็เห็นชัดนะแต่ก็ยังใกล้เคียงอยู่นะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะก็จะได้รู้กันว่า ข้างในเนี่ยมวลสารเขาใช้อะไรกันแน่ครับผมตอนนี้นะครับเราก็จะมาชมรายละเอียดกันแบบชัดๆก่อนนะว่าเนื้อพระสององค์นี้นะครับผม ในเบื้องต้นนะครับมันแตกต่างขนาดไหนครับ ซึ่งถ้าใครสงสัยในสองนี้ก็ไปย้อนดูได้ผมทำไว้แล้วในคลิปที่ทำขยายแล้วก็เจาะรายละเอียดต่างๆนะครับผม ลองไปย้อนดูได้นะครับก็อันนี้เรามาชมคร่าวๆก่อนที่เราจะเริ่มทำการหัก <laughs> อ่านี่ดูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ซึ่งในคราวนี้ผมก็จะใช้กล้องสองตัวนะ นี่นะครับ เป็นกล้องที่ผมซื้อมาใหม่นะลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมใครที่ดูอยู่นะช่วยกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมเพราะว่า กล้องมีราคาค่อนข้างแพงมากผมลงทุนมากกับการทำคลิปพระหลวงปู่ทิมนะ ครับผมก็เพื่อเพื่อนๆนะครับชาว ชาววัดละหารไร่นะครับผมชาว เพื่อนๆที่ชอบศรัทธาในหลวงปู่ทิมนะครับผมผมก็จะพยายามทำให้ทุกวิถีทางนะครับผม เพื่อที่ให้เพื่อนๆ หลายๆท่านนะครับที่ติดตามอยู่นะได้ชม กันแบบ ชัดๆนะครับผมนะได้ชมรายละเอียดได้ความรู้ แบบชัดๆแบบดีๆนะครับผมซึ่งเพื่อนๆท่านไหนที่มีประสบการณ์และมีความรู้แล้วก็ ก็ดูไว้เป็นให้ให้แบบว่าดูไป <laughs> นะครับผมส่วนท่านที่ยังเพิ่งเริ่มสะสมแล้วก็ดูไว้นะครับผมจะได้มีประสบการณ์นะครับผม จะได้ไม่ถูกเซียนเขาหลอกได้ <laughs> นะครับ โอเคนี่นะครับรายละเอียดนี่นะ อองค์นี้นะก็ จะเป็นเนื้อของเลียนแบบนะครับผมซึ่งเห็นไหมครับ ดูภายนอกนี่ก็คือ มันก็เหมือนกับปกตินะใกล้เคียงกันมากเลยนะครับผมแทบจะไม่ต่างกันเลยทั้งขนาด แล้วก็ดูความเก่านะ ของแท้อาจจะดูใหม่กว่าซะด้วยซ้ำนะ อันนี้เขาจะเป็นกลยุทธ์ของคนที่เขาทำพระเลียนแบบนะเขาจะมีวิธีทำให้พระมันดูเก่านะครับ นี่ครับอันนี้ด้านหลังนะ เนี่ย ด้านหลังนี่ก็เห็นชัดเจนนะก็คือตะกรุดยังใหม่เอี่ยมเลย ตะกรุดใหม่นี้ก็ไม่น่าจะเกิน สักสองปีมั้งเพราะมันใหม่มากเลย นะครับดูตะกรุดของแท้ก็จะเก่าๆนะครับผมเนี่ยครับทั้งรอย คราบน้ำมันพระเจ้าตากที่ที่ชุบไว้นะ ก็จะมีคราบสนิมดำออกมาตามกาลเวลานะครับผม รายละเอียดของพระก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับนี่นะครับ ปั๊บโอเค โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการ หักพระองค์นี้นะผม ให้ชมกันแบบชัดๆเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะครับเราต้องเคลียร์ดราม่าก่อนนะคือ อันนี้เป็นพระเลียนแบบนะไม่มีพุทธคุณไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเป็นมวลสารอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้ปลุกเสกเพราะฉะนั้น เพื่อนๆอย่าดราม่านะครับผม ที่ผมมาทำนี่คือหักให้เพื่อนๆได้ชมกันแบบ ชัดๆเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน มา หนึ่ง สอง สาม ไม่หัก แข็งมากครับผมกดไม่ลงครับ ตายเลยโอ้ยผมกดพระไม่ลงครับผม โอ้ยเดี๋ยว เราต้องเปลี่ยนข้างแล้วกัน เดี๋ยวเอามาข้างข้างแนวขวางเนี่ย เอาเป็นแนวขวางเนี่ยแบบนี้ครับน่าจะได้โอเค มาอีกรอบหนึ่ง มา เอาละครับ นี่ผมจะกดแล้วนะ หนึ่งสองสาม หักไปที่ร้อยก็คือหักแนวขวางนะครับผมนี่นะครับ หักครึ่งเลย <laughs> โอ้พระแข็งมากเลยครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะผมกันแบบ คร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสแป๊บนึง ให้เพื่อนได้ชมกัน เห็นไหมครับเห็นพอเห็นไหม นี่นะโอเค ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาต ใส่แว่นหน่อย สายตาไม่ดีแล้ว อ๋อ โฟกัสใหม่ นี่นะครับผม นี่นะครับเป็นมวลสารภายในของพระ ของเลียนแบบนะ ซึ่ง โหมันค่อนข้างแข็งมากเลยนะผมเนี่ย หมายถึงว่าตัวพระมันหักยากมันแข็ง เขาเรียกว่าพระแข็งหรือเปล่าเนี่ยนะครับ อ๋อ อ๋อก็ เท่าที่เห็นเบื้องต้นนะ อืมผมว่า ดูจากชัดๆแล้วนะครับก็ มันคล้ายๆปูนพลาสเตอร์ผสมอะไรสักอย่างนะซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับผม ซึ่ง ให้ดูตะกรุดนะครับผมนี่นะเดี๋ยวผมให้ดูตะกรุด นะครับอ่าแล้วผมให้ดูตะกรุดชึบ ในตะกรุดนี่ เขา เอาไม้ อ่าเหมือนคล้ายๆไม้จิ้มฟันอะไรใส่อยู่นะครับเห็นไหมครับ หรือเปล่า อ้าวไม่ใช่ไม้จิ้มฟันมันเป็นเหมือนคล้ายผงที่มันอัดเข้าไปอยู่นะครับ นี่นะครับ อ่านี่อีกอันหนึ่ง อ่าผมแกะให้ดูเลย อึ๊บ อ่า ครับเดี๋ยวแกะให้ดูช้าหน่อย อึ๊บ อ๋อไม่มีครับผมอ่ามันเป็นเหมือนคล้ายผงอัดหัวท้ายอยู่แค่นั้นเองครับผมตอนเวลาปั๊มเนี่ยเนาะมันไหลเข้า โอเคเนื้อภายในก็ ประมาณนี้นะ ครับผมหลังจากเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาชม เนื้อพระไอ้ตรงที่หักเนี่ยนะครับผม โดยความละเอียดห้าร้อยเอ็กซ์ก่อนนะครับผม ซึ่งอ่านี่นะครับ อ่า นี่นะครับเนื้อที่หักออกไปนะครับผม อันนี้เป็นร่องของตะกรุดนะครับ ซึ่งอ่านี่นะ ลองวิเคราะห์ดูนะครับผม ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะครับผมก็ มวลสารก็มีขาวๆเนี่ยปูนพลาสเตอร์แน่แหละครับ เนี่ยก็ขาวแข็งแบบเนี้ย แต่ว่าไอ้สีที่ออกเหลืองๆนี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาผสมอะไรมั่งนะ แต่เท่าที่ผมศึกษาหาข้อมูลมาก็น่าจะเป็นเรซิน ผสมกับผงอะไรสักอย่างนะ อาจจะเป็นผง ผงปูนอย่างอื่นหรือเปล่า หรือเป็นผงช็อกผงอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะผมมันเลยออกเหลืองๆ เนี่ยครับสังเกตไหมครับเห็นไหม มันดูแข็งกระด้างนะครับผมมันไม่ดูทำไม่ธรรมชาตินะ เนี่ยนะครับ เอ่อ เพื่อนๆที่ดูอยู่อย่าดราม่านะเพราะว่าอย่าบอกว่าเป็นพระแท้เนื้อพระแท้ไม่ใช่นะครับผม องค์ที่ผมหักเนี่ยก็คือผมไปไปซื้อมาจากร้านของเล่นนะครับในราคาห้าสิบบาทนะ ซึ่งของแท้แท้จริงก็ราคาอยู่หลักพันถึงหลักหมื่นนะ ซึ่งถ้าเป็นหลักล้านนั่นก็เป็นของเซียนเขานะผมของเซียนห้างนะครับ ซึ่งข้อมูลตามบางค่ายก็ของเซียนห้างเป็น ของอุปโลกไม่แท้ อันนี้เรามาศึกษาแบบเป็นภูมิคุ้มกันแล้วกันเนาะคือให้เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ยผมหักมาให้ดู ตามสัญญาที่ผมได้บอกไว้นะหนึ่งร้อยไลค์ โอ้ นี่นะครับ โอเคเนาะประมาณนี้ดูกันแบบเนี่ยให้เพื่อนๆลองอ่า ศึกลองวิเคราะห์กันดูนะครับถ้าท่านไหนมีความรู้เกี่ยวกับเนื้อมวลสารเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะปรับความละเอียดไปที่ หนึ่งพัน เอ็กซ์ นะ ต้องขออภัยถ้าเกิดเพื่อนๆดูแล้วเวียนหัวเพราะว่านี่ผมใช้มือจับนะ นี่นะครับดูสังเกต สีขาวนี่นะ มวลสารมันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ เอ่อเหมือนปูนพลาสเตอร์ผสมเรซินเลยนะผม มันค่อนข้างจะมีความแบบเอ่อมันวาวนะ เอ่อเรซินเนี่ยก็คือเป็นที่เขาใช้ทำ ทำพื้นทำ สีอะไรที่มันดูเงาๆสวยๆนะครับผม ถ้าไปผสมกับสีมันก็จะออกเป็นแบบสีน้ำมันไปเลยนะแต่นี้มันผสมกับ อของผงอะไรพวกนี้ มันก็จะทำให้ดูผงมันดูนุ่มดูอะไรเงี้ยแต่ว่า ความเป็นธรรมชาติก็ยังผมว่ายังสู้ของแท้ไม่ได้นะ นี่นะครับ รายละเอียด ให้ผมให้เพื่อนๆวิเคราะห์เอาแล้วกันเนาะ ถ้าใครดราม่าบอกพระแท้มาจะเช่าบูชาไปได้นะผม ผมให้ฟรีเลยแล้วกันองค์นี้องค์นี้หัก ให้เอาไปศึกษาเอา ครับ โอเคไหมเห็นไหมสังเกตไหมครับคือ เอ่อ ถึงเนื้อมันจะดูแบบเอ่อดูใกล้เคียงกับของแท้นะแต่ว่าให้เพื่อนๆสังเกตดูไหม ตามเนื้อจุดต่างๆเนี้ยทั้งทั่วเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเล็กๆเนี่ยเหมือนคล้ายๆผดผื่นอ่ะมันไม่เกาะตัวเป็นแผ่นใหญ่ๆ เหมือนอย่างที่ผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับผม มันจะรอยยุบแยกย่นเอ่อมันจะไม่มีอันนี้มันมีแต่รอยรอยแยกนะครับผม รอยย่นอะไรไม่ค่อยมีนะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเอ่อมันหักด้วยไงมันก็เลยทำให้ดูมีรอยแยกเยอะหน่อยนะครับ แต่ดูแล้วไม่ธรรมชาตินะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะไปเอาเนื้อพระอีกองค์ของแท้นะที่ผมบูชาไว้ มันมีรอยรอยหักของมวลสารหายไปเดี๋ยวผมจะไม่เปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ชมกันว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่าครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง ครับผมมาอันนี้เป็นเนื้อเนื้อมวลสาร เนื้อขาวทาทองนะเป็นของแท้นะนี่นะครับแต่ว่าองค์นี้นะเห็นไหม องค์นี้เขาจะมีรอย รอยแบบเนี่ยครับรอยแตกอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ นะครับเขาจะมีรอยแตกอยู่ตรงนี้หน่อยนะซึ่งเผยให้เห็นถึงเนื้อใน ของเนื้อพระนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าถ้าใช้กล้องขยาย หนึ่งพัน เอ็กซ์ มันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเลย โอเคนี่นะ มาละอ่ะ เดี๋ยวผมจะซูมไปตรงที่รอยแตกเลยแล้วกันเนาะ ให้เพื่อนได้ดูนะครับผม มันจะยากนิดนึงนะ อาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อ่าเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่เป็นภายในของเนื้อพระที่แตกนะ สังเกตไหมครับ ความนุ่มมันไม่เหมือนกันนะครับ ความเป็นธรรมชาติ มันคนละเรื่องเลยนะ เห็นไหม นี่นะครับ เนี่ยครับ ผ่านกันเวลามามันจะมีรอย รอยยุบแยกโยนนี่รอยหด รอยที่ว่ามันมันฟูเนื้อมันฟูอ่ะแล้วแบบ กลมเอ่อเนื้อฟูจนกบเอ่อสายแร่ทองคำหรือเอ่อทองเปลวที่เขาพ่นมาทามาเนี่ยนะเห็นไหมครับ นะครับที่แผ่นทองที่เขาทามาเนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันกบหมดเลยไหมเนี่ยครับ อันนี้ผมพยายามถือให้นิ่งที่สุดแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆเวียนหัวผมต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่ามันต้องจับให้ตรงที่จุดที่ว่ามันมันส่องดูยาก นี่นะครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับเนื้อของแท้ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึงกัน นะครับ อ๋อนี่นะ ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ นี่ตรงบริเวณที่เนื้อที่เป็นบริเวณที่แตกหักนะเห็นไหม เพื่อนๆสังเกตไหมล่ะรอย รอยยุบรอยแยกเนี่ยมันเป็นธรรมชาตินะครับผม เนี่ยมันต่างกับโอ้เมื่อกี้แบบ ค่อนข้างเยอะนะเนี่ยเห็นปะ ตรงนี้เป็นจุดที่แตกหักลงไปใน ในร่องเลยนะผมในในช่อง เห็นไหมครับ โอเคมาดูของนี่อีกทีอ่ะ ผมให้ดูอีกทีนึง เห็นไหม เนื้อมันค่อนข้างแตกต่างกัน ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ผมว่าคนที่ทำพระเลียนแบบเนี่ยเขาอาจจะหาผงอะไรที่มันใกล้เคียงมานะ เพียงแต่ว่ามันยังผ่านการเวลามาไม่พอนะครับผมอาจจะผ่านมาแค่ไม่กี่ปี สามปีสี่ปีนะมันก็เลยได้ประมาณนี้นะครับผม เห็นไหม แต่ของแท้ก็ผ่านการเวลามาประมาณสี่สิบปีนะครับเห็นปะ อ่าผมไปดูของแท้นี่ เห็นไหม อันที่ผ่านเวลาการเวลามาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ย เห็นไหมครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันครับผม ครับผมก็มาสรุปกันเลยก็ หลังจากได้หักให้เพื่อนๆได้ชมแล้วนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นไงบ้างครับ ในส่วนตัวผมนะผมคิดว่า ถ้ามือใหม่นะถ้าเห็นแบบเนี้ยคือถ้าเขามีเนื้ออย่างนี้ให้ดูผมว่าอาจจะพลาดได้เหมือนกันเพราะว่า ถ้าใช้กล้อง สิบเอ็กซ์ อ่ะมันดูค่อนข้างยากนะบอกตรงเลยว่ายากเพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าคนทำเนี่ยเขา เขาเรียกยังไงเขาหาอะไรมาให้มันใกล้เคียงได้มากเลยนะครับผมแต่ว่า มันก็ยังดูไม่เป็นธรรมชาติอยู่ดีนะครับผมเพราะว่ามันผ่านกาลเวลามาน้อยครับผม ซึ่งถ้า องค์เนี้ยผ่านไปสักสี่สิบปีเงี้ยถ้ายังขายไม่ได้นะ ผมว่าไม่แน่นะ ในอนาคตอีกสักสี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยคนที่เขาไม่รู้เขาเพิ่งมาใหม่เขาอาจจะโดนองค์นี้ไปก็ได้ใช่ไหมครับเพราะมันผ่านการเวลาไปถึงไงแต่ว่าองค์ของแท้ก็จะผ่านเวลาไปอีก เนื้อมันก็จะ เขาเรียกอะไร การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะมันก็จะเพิ่มความสวยงามนะเป็นธรรมชาติเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผม ซึ่งนะครับก็ ผมคิดว่าในคลิปนี้นะน่าจะเป็นภูมิคุ้มกันให้เพื่อนๆได้ดีนะครับผม นะครับก็ตามสัญญานะหนึ่งร้อยไลค์ครับผมก็ในคลิปนี้นะผมก็มาทำตามสัญญานะก็คือ เพื่อนๆกดกันครบหนึ่งร้อยไลค์นะครับผมก็เลยมาหักพระให้ดูนะพระของเลียนแบบนะซึ่งของแท้ผมไม่หัก <laughs> เพราะว่าผมต้องบางทีผมก็อาจจะบูชาแบบอาราธนาขึ้นคอไปใช้บ้างนะครับผม ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ผมหักของแท้ให้ดู <laughs> นะผมขอให้ให้ถึงหนึ่งหมื่นซับแล้วกันนะถ้าถึงหมื่นซับผมจะหักให้ดู <laughs> ขอมากไปหรือเปล่าครับผม นะผมคิดว่าแล้วก็ เพื่อนๆที่เข้ามาดูอยู่บางทีอาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ยก็คือ นะครับก็บางท่านอาจจะชอบนะเพราะว่าเป็นประโยชน์ต่อบางท่านนะครับผมสำหรับมือใหม่เป็นประโยชน์แน่ๆแหละแต่สำหรับคนที่มีความรู้มีความสามารถอยู่แล้วนะผม ก็ใช้กล้องกล้อง สิบเอ็กซ์ หรือว่าดูด้วยตาเปล่าก็มองออกนะว่าแท้เก๊นะครับผม แต่บางองค์เนี่ยก็จะมีดราม่าว่าคนที่เล่นสายหนึ่งเจ็ดก็ว่าตีเก๊หมดนะ ซึ่ง ถ้าเกิดเอาเวนตามข้อมูลของยุคนี้นะผม คือตามข้อมูลตรงนี้คือคนเขาเริ่มรู้แล้วเพราะมีเทคโนโลยีมีอินเทอร์เน็ตมีความรู้เผยแพร่ความจริงนะครับผม หลักฐานทุกอย่างปรากฏออกมานะก็คือทำให้พระหนึ่งห้านี่แบบว่า เริ่มมีคนรู้จักเขาเรียกอะไรเริ่มความจริงเริ่มเปิดเผยพูดง่ายๆคือความจริงเริ่มเปิดเผยเซียนห้างเริ่มอยู่อยู่ไม่ติดนะครับผม ซึ่งในช่องผมเองเนี่ยก็จะมีสายหนึ่งเจ็ดมาเข้ามาคอมเมนต์แบบ แบบดูถูกอะไรเงี้ย <laughs> เก๊มึงอะไรทั้งเก๊ทั้งหมดอะไรเงี้ยบางทีคนเล่นหนึ่งห้าด้วยกันยังเข้ามาบอกว่าเก๊ทั้งหมดก็มีนะครับผม ซึ่ง ในข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้อีกคลิปนะ เพราะว่าถ้าพูดผมมันยาวมากนะครับผม ผมเองก็ศึกษาเวลาศึกษามีน้อยนะเพราะว่าต้องทำงานด้วยนะแล้วก็ต้องมาต่อเติมบ้าน <laughs> แล้วข้อมูลเลยผมเลยมีเวลาหาน้อยซึ่งถ้ามีเวลาผมจะไปให้ลุงสมศักดิ์แก ทำให้อีกทีนะครับ แต่ลุงสมศักดิ์แกก็ไม่ค่อยว่างนะช่วงนี้แกต้องไป ช่วยลูกน้องแกหาเสียง <laughs> โอเคครับผม ในซีรีส์ของพระที่ผมมาทำเนี่ยมันจะมีสามซีรีส์ใช่ไหมจะมีพระอันนี้เป็นเกรดพระองค์นี้นะ ที่หักเนี่ยคือจะเป็นเกรด C นะครับผม ซึ่งเป็นพระที่องค์ที่แบบ ล่าง <laughs> จะมีแค่เกรด B ก็คือองค์นี้เห็นไหมครับนี่นะครับเนื้อสีชมพูองค์นี้ องค์นี้นะเนื้อสีชมพู เป็นพระเกรด B นะผมที่ผมตั้งให้เป็นเกรด B ในคลิปที่สองของซีรีส์ภูมิคุ้มกันสำหรับมือใหม่นะ ซึ่ง ผมเคยบอกว่าถ้าเกิดได้ครบสองร้อยไลค์นะครับผมผมก็จะมาหักให้ดูอีกนะครับผม ซึ่งโอเคครับผมถ้าเพื่อนๆที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผม ถ้าเข้าไปช่วยกดไลค์นะครับกดซับนะครับผม ให้จนครบตามที่ผมตั้งได้พูดไว้นะก็เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบหักให้ชมกับเนื้อชมพูเลยนะครับผม ซึ่งองค์นี้นะก็ ถ้าเพื่อนๆสงสัยในองค์นี้นะ ผมได้ทำไว้แล้วนะครับการเจาะเนื้อการดูรายละเอียดของเนื้อพระองค์นี้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปย้อนดูกันได้นะครับผม ถ้ายอดไลค์ถึงปุ๊บผมก็จะมากดเอ้ยมาหักให้ดูเหมือนในคลิปนี้ <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็พูดมายาวละ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่ได้ได้ชมนะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำ ในการหาข้อมูลดีๆมาให้เพื่อนได้ชมกันอีกนะครับผม และในวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ